สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ 2เดือนสิงหาคมนะครับ เข้าเดือนสิงหาคมแล้ว <laughs> แป๊บเดียวเอง หายไปสักพักหนึ่งครับ หายไปพอดีเมื่อ 3-4 วันที่แล้ว ผมไปประมูลงานที่ การไฟฟ้าแม่เมาะครับ จังหวัดลำปาง ช่วงนี้ขึ้นลำปางบ่อยครับ ประมูล 40 กว่าคันครับ ผมได้มา 7 คันมั้ง ประมาณนี้แหละ ได้มา 7 คัน เป็นรถกระบะ 6 คันเลยนะ กระบะ BT50 แล้วก็ Ford แล้วก็ได้ไอ้เจ้าไอ้ฟูโซ่ครับ ฟูโซ่ไอ้ 6M M6 มั้ง 6M 60 นะครับ ตัวนี้ 6 ล้อ ดัมขยะ สวยครับ รถสวยมากเลย เร็วๆเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวก็ขึ้นไปเอากลับมาแล้วถ้าไม่มีใครตัดหน้างาน วันนี้ก็จะพาชมอะไรดีล่ะ ฝนเพิ่งตกเสร็จด้วย ก็ชมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งราคาด้วย แจ้งราคา เผื่อมีคนสนใจก็มาตัดไปทำ เพราะว่าช่วงนี้รถเข้าเยอะ ถังขยะนี่ก็รอเหล็กขึ้นนะครับ ถึงตัด แต่ถ้าใครจะมาเอาไปทำขายก็ติดต่อเข้ามาแล้วกันนะครับ คันนี้ไอหัวยาวนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 6BD1 นะ ตัวนี้หัวยาว TX หัวยาว 6BD1 ครับ ดัมยางสวยนะครับ ตัวนี้ ยางสวย คัสซีสวยครับ ขับกลับมานะครับ ตัวนี้ ยาง 900 คัสซีสวยครับ ตัวนี้ พร้อมใช้งานครับ มีอยู่ 2 คัน มีอยู่ 2 คัน คันนี้ฝากระโปรงไม่สวย ฝากระโปรงไม่สวย คันนี้ฝากระโปรงไม่สวย เอาตามสภาพได้เลย ไอ้ขับได้นะครับ เอาไป เอา 125,000 บาทแล้วกัน เอาแบตมาใส่นะครับ ไม่มีแบตให้นะ ขับได้ 125,000 บาท ยางสวยทุกเส้นนะครับ คัสซีสวย ตามสภาพ คันนั้นไม่มีเครื่องนะ ไม่มีเครื่อง ยาง 900 ยางสวยทุกเส้นนะ คัสซีสวยนะครับ เป็นคัสซี KL มั้ง คัสซี KL กระบะสวยนะครับ กระบะไม่ใช่กระบะดำนะ หัวสวยนะครับ ไม่ผุไม่อะไรเลย ไม่มีเครื่องแล้วตัวนั้น เอกสารเล่มทะเบียนครบ ทะเบียนขาดเกินนะ เป็นคัสซี KL นะครับ ผมเอา 87,000 มาเอาไปเลยนะ 87,000 นะ 87,000 ตัวไหนดีล่ะ ไททันตัวนี้เครื่องพังนะครับ เครื่องพัง ไททันตัวนี้เครื่องพัง ผม เอาด้วย 4 ประตู ผมเอาด้วย 69,000 แล้วกัน ค่อยโทรมานะครับ 69,000 เครื่องพังนะ ตัวนี้รถ ลูกค้ามาทำสีครับ ตัวนี้เป็นฟูโซ่ 6D16 204 260 แรงครับตัวนี้240 หรือ 260 แรงนี่แหละตัวนี้ที่ผมได้มาจากแขวง สร้างทางของ ขอนแก่น ดัม3มิตรนะครับเป็นดัม3มิตรรุ่นเก่าสวยๆเลย คัสซีอะไรสวยหมดนะหัว ไม่เคยโดนนะหัวสวยอยู่ ผมไปยกมาตัวนี้มันโดนถอดพวกชุดเทอร์โบอินเตอร์ครับเทอร์โบอินเตอร์หัวฉีด คันนี้ถ้าใครเอาก็ มาผมเอาด้วย 380,000 แล้วกันตัวนี้ 380,000 มาเอาเลย 380,000 นะ ตัวนี้เป็น รถตักเอวอ่อนของจอห์นเดียนะผมกำลังจะวางเครื่อง6BB นะครับซื้อเครื่องมาแล้ว ตัวนี้ เดี๋ยววางเครื่องเสร็จผมเอาด้วย 165,000 บาทแล้วกัน 165,000 บาท ตัวเครนด้านบนนั้นเป็นเครน2 ตัน 3นะครับเป็นของ ชิเมว่า เฉพาะตัวเครนผมเอาเฉพาะตัวเครนนะ เฉพาะตัวเครนผมเอา เป็นเครนแปดเหลี่ยมนะครับแปดเหลี่ยม3ปอก2ชักแปดเหลี่ยมนะเป็นเครนรุ่นใหม่นะ เฉพาะตัวเครนผมเอาด้วย 90,000 แล้วกันเอาไปเลย 90,000 เฉพาะตัวเครนนะ ถ้ารวมกระบะด้วยผมเอาด้วย 120,000 มาเอาเลย 120,000 พื้นเรียบไม่มีทะเบียนนะครับพื้นเรียบไม่มีทะเบียนตามสภาพผมเอาด้วย 85,000 เป็น2คานนะ พื้นเรียบ2คาน เดินเข้าไปไม่ได้ไปดูคลิปเก่าๆเอาแล้วกันเดินเข้าไปไม่ได้ผมลากมาจากรถจอห์นเดียรถตักจอห์นเดียตัวนี้กับพื้นเรียบตัวนี้ เอามาคู่กันนะเอามาพร้อมกันไอ้พื้นเรียบตัวผมเอามาจาก ไอ้อะไรนะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยเมืองโคราชตัวนี้ แมคโครตัวนี้200รุ่น5ใช้งานปกตินะครับ เอาที่เหลือไปเก็บรายละเอียดเอาใช้งานปกติก็ยกหนักยกอะไรได้สบายนะแรงดีอะไรดี เป็นเครื่องมิตซูนะตัวนี้ ตัวนี้ผมเอาด้วย ผมเอา 195,000 บาทมาเอาไปเลยมาเอาแบตมาใส่เอานะ ผมใช้งานอยู่ ขายถูกๆเลยมา ใช้งานได้นะครับเนี่ย สบายเลย ตัวนี้ ใกล้เสร็จแล้วครับพอดีผม รื้อพื้น เหล็กออกแล้วก็จะเอาแป้นพื้นลง เครื่องปั่นไฟตัวนี้150 kVA นะเป็นของเก่าหน่วยงานโรงพยาบาลครับสภาพดีมากใช้งานไปแค่341ชั่วโมง ผมเอาด้วย ตัวนี้150 kVA นะ8สูบแคท8สูบนะ ผมเอาด้วย 190,000ไปเอาไปเลย190,000เท่าทุนนะ ทำสีใหม่นะครับผมทำสีใหม่ ช่วงนี้ของเข้าเยอะครับ ของเข้าเยอะ อันนี้ฝาท่อครับได้มาจากสตง.อุดรฝาท่อ ตอนนี้กำลังจะไล่เทพื้นนะครับเพิ่งวางไอ้นี่เสร็จทำอะไรเสร็จ ได้อะไรกินข้าวครับช่างเล็ก ยังไม่รู้เลยเหรอแล้วแต่พ่อครัว อันนี้ก็ เริ่มนะครับผมทำตัว สร้างโลเทไอใส่หินใส่ทราย แล้วก็เอาไอ้รถไถเล็ก เอา PTO มาปั่น ปั๊มโม่ เนี่ยครับ ทำเองครับค่อยๆทำไว้ใช้แล้วก็จะเอารถตักมาลองปูนแล้วก็วิ่งเท ในเนี่ย วันโว่คันนี้ พร้อมใช้งานสภาพดีมาก สภาพดีมากนะผมบอกเลยเครื่องดีมาก พร้อมใช้งาน แอร์ผมยังไม่ได้ทำเลยแอร์แป๊บมันแตกแป๊บมันรั่ว สภาพนี้ผมเอา พร้อมใช้งานนะใช้ดีด้วยใช้ดีมากด้วย ผมเอาไป 270,000แล้วกันอ่ะลดละเอาไป270,000พร้อมใช้งานเลยมาเอาไปเลย ช่วงนี้รถเข้าเยอะครับ สภาพดีมากผมบอกเลย วอลโว่ รถดับเพลิงตัวนี้ขับมาจากลำปางนะครับเนี่ย ขับมาจากลำปางเครื่อง 6BB มั้งวันนั้นเห็น เขาดูไม่รู้ว่า 6BB หรือ 6BD ผมว่าน่าจะเป็น 6BD นะไม่มั่นใจตีเป็น 6BB ก่อนแล้วกันแต่ขับดีอะขับดี สภาพสวย คันนี้ สภาพสวยครับ เอาแบตมาใส่ขับกลับได้เลย เอาแบตมาใส่เอาผมเอา เท่าไหร่ผมจำต้นทุนไม่ได้แล้ว เอา 125,000แล้วกันตัวนี้ 125,000 มาเอาไปเลยเอาแบตมาใส่เอานะ นี่ไงอีกคันหนึ่งคันนี้จะสภาพสวยกว่าคันนั้นนะ คันนี้พร้อมใช้งานเลย เครื่อง 6BD เหมือนกันนะครับ พร้อมใช้งานเลยจะสภาพสวยกว่าคันนั้น ผมได้มากี่คันนะ ขายเหลือ2คันเนี่ยแหละ ได้เอ้ยตัวนี้ได้มา2คันเนี่ยแหละใช่ ได้มา2คันของขอนแก่นครับเอกสารเล่มทะเบียนครบนะครับแต่ว่าต้องรอเจ้าหน้าที่ทำงานเจ้าหน้าที่นัดผม45วัน ตัวนี้เอาไป 135,000 บาทครับเอาแบตเตอรี่มาใส่นะ ขับกลับเลยยางสวยนะ ยางสวยคัสซีสวยครับ รถหัวยาว LK 500ตัวนี้เอาไป 260,000ครับเอาแบตมาใส่ใช้งานได้เลย 260,000ล็อกกี้นางฟ้าของแม่เมาะนะครับตัวนี้ของแม่เมาะ เคน3 ตัน 4 4 ปอก 3 ชัก กระบะเหลือใช้ ยาวอยู่ที่ประมาณ 4 เมตร 50หรือเปล่าประมาณนี้แหละ4 เมตร 50สภาพดีนะสภาพดีเลย คัสซีสวยเครื่องดีคัสซีไม่ผุไม่อะไรเลยใช้งานปกติครับใช้งานดีเคนก็ไม่มีหักไม่มีร้าวผมเอาด้วย 350,000มาเอาไปเลยครับ 350,000มาเอาไปเลย เล่มทะเบียนมีครบหมดทุกอย่างนะครับ ป้ายทะเบียนยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้ไปแจ้งใช้รถก็คือมันเป็นแจ้งม.79มาแจ้งม.79 350,000มาเอาไปเลยครับไอ้ตัวนี้ นิสสัน PKB ตัวนี้เป็นเทอร์โบอินเตอร์นะ200กว่าแรงเลยแหละ ตัวนี้200กว่าแรง เครื่องดีคัสซีดีนะครับหัวสวยอยู่นะหัวสวยอยู่ยางสวยคือเครื่องดีคัสซีดีผมแจ้งเลย เครื่องคัสซีดีครับตัวนี้หัวคัสซีมันดึงเข้าไปไม่ได้นะแต่ผมแจ้งเลยว่าเครื่องดีคัสซีดี หัวคัสซีผมเอาด้วย200,000 201,000แล้วกัน 201,000มาเอาไปเลย 201,000ตัวนี้ มิตซู ของ กรมทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์ครับตัวนี้ยางสวยทุกเส้นนะ ยางสวยเป็นเครื่อง 6D14 160 แรง 165 แรงประมาณนี้แหละ 6D14 พร้อมใช้งานนะเอาแบตเตอรี่มาใส่เอาผมเอาด้วย เอาแบตเตอรี่มาใส่ผมเอาด้วย 165,000 บาท เอามาเลยครับ ตัวนี้กระบะ ไมตี้ ล้อแม็กด้วยล้อแม็กนะ ไมตี้ อะไรเนี่ยกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดงตัวนี้ผมได้มาจากขอนแก่นนะเพิ่งได้มาทั้งนั้นนะรถส่วนมากเพิ่งได้มาเลย เบาะมีขาดนะเบาะมีขาด แต่เครื่องดีอะไรดีหมดนะ เอาแบบเอาไปหุ้มเบาะเอา รถกระบะส่วนมากเลยนะรถกระบะส่วนมากเลยคือ ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลย แล้วก็แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูก พร้อมขับกลับเลยครับตัวนี้ผมขายอยู่นี่ 58,000 เอกสารเล่มทะเบียนเจ้าหน้าที่นัดผมอยู่ที่45 วันนะครับ รถทุกคันนะผมทำสัญญาระบุในสัญญาซื้อขายเลยว่า ถ้าโอนไม่ได้ผมซื้อคืนเต็มจำนวนนะซื้อคืนเต็มจำนวนเลย 58,000นะครับตัวนี้ 58,000 เข้าไร่เข้าสวนสบายเลย ไม่ต้องห่วง ตัวนี้ เบาะหุ้มใหม่เอานะครับเบาะ 58,000แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วครับตัวนี้ ถ้าเอากลับมาเนี่ยผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเลย รถไถ อิสกิ TF 327ตัวนี้ใช้งานปกตินะแต่ขายตามสภาพนะ อย่าคาดหวังอะไรเยอะ <laughs> ตัวนี้ผมขายแค่ เอาไป 67,000นี่ 67,000เนี่ยไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะนะแต่ ดันดินได้อะไรได้ หางยกขึ้นได้อะไรได้ระบบ2เพลาใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้อิสกิ 67,000คิดเยอะ <laughs> นี่ครับ อิสกิ ฝนเพิ่งหยุดตกครับตัวนี้เป็นฟอร์ด 4ประตูนะครับฟอร์ด4ประตูเหลือคันเดียวเนี่ยแหละฟอร์ด เหลือคันเดียวได้มาบ่อยอยู่นะฟอร์ด 58,000นะครับ 58,000เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูก แอร์เย็นนะคันนี้แอร์เย็นเลย ขับได้ทั่วไทย ดูภายในดิ เนี่ยภายใน นะฮะ นี่กล่องแบตเตอรี่ผมให้แบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกเลย แอร์เย็น 58,000ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูก คันนี้เหมือนเดิม 25,000 ขายขาดทุนนะเพราะว่าผม เสียค่าบรรทุกค่าขนส่งมา 6,000 นะ ผมซื้อมา 25,000 เอาไอ้ถังแก๊สมาตั้งก็ขับกลับได้เลย ตัวนี้บิ๊กเอ็มฝาแดง4ประตูครับ4ประตู ฝาแดงเครื่องดีขับปกติ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย แบตเตอรี่ใหม่1ลูก นะครับภายในของฝาแดง นี่ กล่องแบตเตอรี่ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะเป็นจอโค้งนะจอโค้งนี่จอโค้งตัวสุดท้าย ตัวนี้ได้มาจาก อะไรวะอ๋อนี่ไงกรมประมงของมุกดาหารหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจผมจำไม่ได้ได้มาประมาณ เดือนหนึ่งแล้วมั้งคันนี้ ฝาแดง 58,000 นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะ แบตเตอรี่ใหม่1ลูก โอเคครับ ถ้าสนใจคันไหนสนใจสินค้าชิ้นไหนก็โทรเข้ามาสอบถามเลย 0816702993 นะครับผม เพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปในช่อง ID Line นะจะเจอผมเลยโปรไฟล์ผมจะเป็นผ้าขาวม้าโพกหัวครับทักเข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมได้ครับอยู่ไกลก็วิดีโอคอลอยากดูจุดไหนก็ผมให้ดูทุกจุดครับก่อนเดินทางก่อนมัดจำ มันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ของสินค้ามือสองก็ต้องเข้าใจกันครับมันไม่ใช่สินค้ามือหนึ่งบางครั้งบางคนคาดหวังกันเยอะเกินไป แต่ผมแจ้งรายละเอียดทุกจุดนะครับสินค้าผม มอเตอร์ไซค์ชุดนี้ก็ ตอนนี้มีปัญหาครับผมกำลังไปแจ้งความครับผมจะกำลังจะไปแจ้งความกับตำรวจ <laughs> 7 เดือนแล้ว ตอนประมูลแจ้งผมว่า ได้เอกสารทุกคัน แต่ตอนนี้ผมไม่ได้สักคันเลยสภ.เมืองสุรินทร์ครับสภ.เมืองสุรินทร์ ปวดหัวเลย โอเคครับผม สอบถามเพิ่มเติมก็ 0816702993 นะครับผม เพิ่มเบอร์โทรผมเข้าไปในช่อง ID Line นะครับจะเจอผมเลยโปรไฟล์ผ้าขาวม้าโพกหัวนะครับโทรเข้ามาสอบถามได้เลยครับทักเข้ามาสอบถามขอรูปขออะไรได้นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ